ตอนแรกก็ไม่รู้สาเหตุ
ผ่าตัด
เพราะแกบ่นว่าแกปวดหลัง
ค่ะ
ปวดหลังแล้วแบบเหมือนแกต้องเคาะข้าวขายด้วย แล้วแบบเหมือนหลังแกโก่งน้อยๆ
ค่ะ
พอตอนหลังก็เหมือนลาม มันลามขึ้นแขนแล้วก็ไปจุดที่หลังงอ
เคาะข้าวเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ช่วงนั้นลุกไม่ได้ ตอนนี้มันเริ่มลงขา วันที่ไปหาหมอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลงขา
อืม
ข้างฝาเดินไม่ได้
อืม
ก็พาไปโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาก็เห็นอาการปวดเขาก็ฉีดมอร์ฟีนให้เข็มหนึ่งที่ทหารเรือ
ค่ะ ค่ะ
แล้วรุ่งขึ้นอีกวันเราต้อง เจอหมอใหญ่ หมอเฉพาะโรค หมอเฉพาะโรคเขาบอกต้องผ่าตัด เพราะว่าเนื้อมัน ไปงอกที่ข้อกระดูกสันหลังทำให้ทับเส้นประสาท
โอ้โฮ
ทำให้แบบปวดแล้วก็ขาเดินไม่ได้
อืม
แล้วตอนหลังหมอเขาผ่า เลาะชิ้นเนื้อไปตรวจ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกระดูกแกอายุเยอะเหมือนกระดูกพรุนแล้วหมอก็เสริมเหล็ก
คุณยายอย่างงี้ขาคุณยายนี่คือ ขยับไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
พอขยับได้แต่ยกไม่ได้ต้องมือ
ต้องยก ต้องมือยก
ยกไม่ได้
ช่วย
ต้องใช้มือช่วยพยุงแต่
จ้ะ
ใช่
ขาก็ผอมไปหมดแล้วเนาะ
ไม่มีเนื้อละ
ต้องเอามือช่วยอย่างเนี้ยยก
แต่มื อยังไอ้นี่ได้ แต่เวลานั่นเนี่ยแกต้องเอา
แก้เอวขึ้นบนพอช่วยเหลือได้ลูกแต่
ใช่
ช่วงบนคือขยับได้อยู่แต่ว่าช่วงขาคือ
ลงนั้น จ้ะ แต่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วตอนนี้ใครเป็นคนดูแลคุณยายล่ะคะเนี่ย
กลางวันก็อยู่กับป้า
อืม
แต่พอเย็นมาหลานเขากลับ หลานอีกคนหนึ่งนะ ไม่ใช่ร้านทำผมเขา
ค่ะ
ทำงานราชการ พอเย็นเขากลับเสาร์อาทิตย์เขาก็อยู่ดู
ค่ะ อ๋อก็มีหลานคอยอยู่ดูช่วงวันหยุดน่ะเหรอคะ
ใช่ใช่ ใช่ สมัยก่อนนั้นก็ถ้าเข้าเวร ป้าก็ต้องอยู่กลางมุ้งอะไรเสร็จแล้วก็กลับแพมเพิร์สก็รู้สึกใช้เงินผู้พิการแพมเพิร์สแล้วก็
ผู้พิการกับผู้สูงอายุลูก
อ๋อค่ะ
ค่าใช้จ่ายอะไรก็เงินตรงเนี้ยที่ ซื้อของใช้ให้แก
โอ้โฮอย่างงี้ก็ไม่น่าจะพออะไม่น่าเพียงพออะค่ะ
<laughs> เพราะว่าแกต้องใช้แพมเพิร์สแล้วกระดาษน้ำดื่มก็ต้องซื้อน้ำ
ค่ะ
ดื่ม ก็ใช้เงินตรงเนี้ยบางทีก็ขัดสนเหมือนกันเนาะ
อย่างงี้คุณยายลำบากหน่อยนะ แต่สู้ๆนะคะความจำยังดีอยู่เลย
<laughs> ลำบากอะ ใหม่ๆก็ไม่อยากสู้บอกว่ายังไงเราก็ต้องสู้เพราะว่า
ถ้าก่อนเครียดลูก
เพื่อนบ้านเขาก็ไม่ทิ้งหรอก
อยากฆ่าตัวตายนะ
แกคิด
ทำไมทำไม่คิดอย่างนั้น
เพราะว่า
<laughs> ก่อนไม่
สิ
อยาก
กล้าไม่ค่อยกล้าแฝงไอ้นี่อะกลัว
นอนลูกจ้ะ
แกคิดเยอะ
คือวันนี้อะค่ะเมย์ก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเมตตาบารมีอะค่ะก็ตั้งใจว่าจะมามอบเงินช่วยเหลือคุณยายเขาด้วยจำนวน5,000นะคะคุณยายเดี๋ยววันนี้หนูให้เลยนะ
ค่ะ
จ้า
อ่านเขาด้วย
5,000นี้เนี่ยก็คือหนูให้เป็นค่าใช้จ่ายนะและอีก1,000หนูช่วยเพิ่มก็คือเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟด้วย
จ้า สาธุสาธุ
หนูให้ทั้งหมด6,000นะคะคุณยาย
ค่ะ
เก็บไว้ใช้นะคะเก็บไว้นะสู้นะคะคุณยายสู้นะ
จ้า
ค่ะแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอบคุณทุกท่านแทนคุณยายสุนีย์ด้วยนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ